สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สาม เมษายน เรามาดูข่าวเชลซี เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ แต่ละคนโปรไฟล์ดีกันทั้งนั้น ห้ากุนซือที่มีสิทธิ์รับงานเชลซีหลังปลดพอตเตอร์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยสิ้นสุดทางโค้ชเมื่อทางเชลซีประกาศปลดฟ้าผ่าเกรแฮมพอตเตอร์หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังขณะที่เขาเพิ่งจะเข้ามาทำงานได้เพียงแค่ หก เดือนเท่านั้น แต่ด้วยสถานการณ์ของทีมมีแต่สารวันเตี้ยลงนะฮะ งานนี้บอร์ดบริหารจึงจำเป็นต้องทำรีบทำการเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะสายเกินแก้ในขณะนี้ โดยพอตเตอร์อุตส่าห์นำสิงห์ครามเชลซีทะลุเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ภาพรวมของทีมค่อนข้างจะย่ำแย่โดยแพ้มากถึง สิบเอ็ด เกมจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด แมตช์ในทุกรายการล่าสุดก็เพิ่งโดนแอสตันวิลล่าบุกทุบสวายอุรานะฮะไป ศูนย์ต่อสอง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจากความพ่ายแพ้ต่อทางสิงห์ผงาดทำให้ตอนนี้เชลซีหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มีทั้งหมด สามสิบแปด แต้มห่างจากอันดับท็อปโฟร์มากถึง สิบสอง แต้มทำให้โอกาสที่พวกเขาจะคว้าโควต้าไปลุยถ้วยใบโตของยุโรปนั้นแทบจะไม่มีแล้วยกเว้นจะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้เท่านั้นสำหรับตอนนี้ทำงานสำคัญของบอร์ดบริหารสิงห์บลูก็ถือว่าเป็นการควานหากุนซือคนใหม่เพื่อจะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ของทีมและนำพาสโมสรกลับมาสู่สถานที่ที่เหมาะสมในรายการหน้าเดี๋ยวกันนี้เริ่มไปที่หนึ่งนะฮะรุยเอนริเก้ โดยเอนริเก้ที่ผ่านประสบการณ์การคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนสองสมัยและก็แชมป์แชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยในช่วงระยะเวลาสามปีที่กุมบังเหียนบาร์เซโลนาจากนั้นก็หันไปทำงานคุมทีมชาติสเปนแต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จโดยทัพกระทิงดุตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง และนั่นส่งผลให้เขากลายเป็นกุนซือว่างงานจนถึงปัจจุบันก่อนหน้านี้อดีตกองกลางเรอัล มาดริดเองก็ก็บาร์เซโลนาเองเคยมีข่าวพัวพันกับทางเชลซีมาแล้วและนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะมีข่าวพัวพันกันอีกครั้ง ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นซินดินซีดานเทรนเนอร์หัวใจชาวฝรั่งเศสเคยมีข่าวกับทางเชลซีก่อนที่สโมสรจะแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดทำหน้าที่กุมบังเหียนเมื่อปี สองพันสิบเก้า และจากนั้นพวกเขาเองก็จัดการไล่ตำนานสโมสรออกไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซีดานคนนี้มีผลงานด้านระดับ masterpiece กับทางเรอัล มาดริดโดยการคว้าแชมป์บิ๊กเอียร์สามสมัยและก็แชมป์ลาลิก้าสองสมัยแต่หลังจากโบกมือลาทีมเมื่อสองปีก่อนอดีตเพลย์เมเกอร์หมายเลขหนึ่งของโลกก็ยังไม่ได้รับงานคุมทีมอีกเลยแต่โอกาสที่จะได้ตัวชิซูก็คุมทีมก็อาจจะยากกว่านะเพราะดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นต้องการที่จะก้าวขึ้นไปคุมบังเหียนทีมชาติฝรั่งเศสซะมากกว่า ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นโชเซ่ มูรินโญ่โดยมูรินโญ่คนนี้คือตำนานของเชลซีหลังจากที่เขาเข้าคุมสโมสรสองช่วงเวลาและก็ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ลีกสามสมัยปัจจุบันเฮียมูทำหน้าที่เป็นการคุมทัพหมาป่าเหลืองแดงโรม่าและกำลังไล่ล่าโควต้าแชมเปี้ยนลีกสำหรับฤดูกาลที่สองของเขากับการทำงานในประเทศอิตาลีตอนนี้ความเป็นไปได้ที่ทางกุนซือชาวโปรตุเกสอาจจะหวนกลับมาทำงานเป็นคำรบที่สามนั้นกับทางสิงห์บลูเนี่ยแน่นอนว่าเจ้าตัวอาจตัดสินใจแบบนั้นจริงๆเชื่อว่าทางสาวกสิงครามเชลซีคงยินดีไม่ใช่น้อยไม่มีปัญหาเพราะด้วยขืนและก็ประสบการณ์ของมูรินโญ่น่าจะกอบกู้วิกฤตสโมสรได้อย่างแน่นอนนะ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นมาริซิโอ โปเชติโนสำหรับทางมาริซิโอ โปเชติโนคนนี้ยังคงว่างงานนับตั้งแต่ที่แยกทางกับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อปีที่ผ่านมาขณะที่เขาก็ช่วยทัพเปเชผงาดคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสก็ตามทีโดยกุนซือชาวเจนไตเคยมีข่าวกับทางเชลซีหลังจากที่ปลดโทมัสทูเคิลและก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าเจ้าตัวนั้นยังคงทำงานในลอนดอนเคยคุมกับสเปอร์อย่างไรก็ตามช็อตบรีเองเจ้าของสโมสรจะต้องทุ่มสุดตัวถ้าอยากได้ตัวพอชมาคุมทีมเพราะท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ซึ่งเพิ่งปลดอันโตนิโอคอนเต้ก็อยากได้เขากลับไปทำงานด้วยเช่นเดียวกันและสไตล์คนที่ห้าก็จะเป็นยูเรียนนาเกลมันตอนนี้ทางเทรนเนอร์เนื้อหอมที่สุดคงหนีไม่พ้นยูเรียนนาเกลมันที่เพิ่งโดนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกปลดกลางอากาศเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยชื่อของเขาได้รับการหมายตาจากหลายสโมสรเนื่องจากผลงานของเขาก็ไม่ได้ขี้เร้าขี้เรอะไรมากมายนักโดยกุนซือหนุ่มคนนี้เคยนำบาเยิร์นมิวนิกคว้าศึกบุนเดบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาแต่สำหรับฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าผลงานของเขาไม่เข้าตาบอร์ดบริหารและแฟนบอลก็เลยต้องโดนอัปเปหิออกจากตำแหน่งสำหรับการปลดพอตเตอร์ออกทั้งๆที่ทีมต้องเสียค่าชดเชยมหาศาลก็เป็นเพราะพวกเขาอยากได้นาเกลมันมาคุมทีมถ้าขืนชักช้าอาจโดนสโมสรอื่นคาบไปรับประทานก็เป็นได้ สิงห์วางแผนสัมภาษณ์งานโค้ชอย่างน้อยห้าคนเลยนะโดยทางเชลซีจะใช้เวลาให้คุ้มค่าและก็พยายามจะสัมภาษณ์งานโค้ชตัวเลือกให้ได้อย่างน้อยห้าคนภายหลังการปลดเกรแฮมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมโดยทางเดลี่เทเลกราฟสื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่าชอตโบรีประธานสโมสรเชลซีต้องการสัมภาษณ์งานโค้ชอยู่ในตัวเลือกอย่างน้อยห้าคนเพื่อจะให้ได้เห็นมุมมองของแต่ละคนได้มากยิ่งขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ยูเรนนาเกลมันอดีตเทรนเนอร์บาเยิร์นมิวนิกที่กลายเป็นตัวเต็งทันทีที่ปลดพอตเตอร์ในรายการข่าวระบุเลยนะว่านอกจากการสัมภาษณ์งานนาเกลมันแล้วผู้บริหารของเชลซียังต้องการจะพูดคุยกับทางบาริซิโอโปเชติโนกับทางบรุยเอนริเก้สองโค้ชที่อยู่ในสถานะว่างงานทั้งคู่อีกคนน่าจะเป็นการหารือกับตัวแทนของบรูซาโนสปาเรติที่กำลังนำพานาโปลีใกล้สัมผัสสคูเดโตในช่วงซีซั่นนี้และก็มีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันอีกด้วยปัจจุบันเชลซีมอบหมายให้บรูโน่ ชักเจอร์รับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชชั่วคราวจนกว่าจะมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่โดยเกมถัดไปจะเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์รับมือกับทาง Liverpool เป็นการลงเล่นเกมลีกในบ้านสามเกมติดต่อกันก่อนหน้านี้เสมอกับทางเอเวอร์ตันสองต่อสองและก็แพ้อาร์เซนอลวิลล่าไปศูนย์ต่อสองในครั้งนี้ ทอฟฟี่แต่งตั้งค่าตัวโอนาน่าสองเท่าจากตอนที่ซื้อเลยนะโดยงานนี้เอเวอร์ตันรับความสนใจจากตัว อามาดูโอนาน่าจึงตั้งราคากองกลางทีมชาติเบลเยียมสองเท่าจากตอนที่ซื้อมาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวนะว่าโอนาน่าเนี่ยกลายเป็นที่สนใจของสโมสรยักษ์ใหญ่อาร์เซนอลและก็เชลซีหลังจากที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในฤดูกาลแรกกับทางเอเวอร์ตันทำให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินปักป้ายราคากองกลางไว้สิบรายนี้เพื่อเป็นการกันท่าทีมอื่นๆเขาซึ่งโอนาน่าย้ายจากทางบรีดเร็วมาร่วมทีมกับเอเวอร์ตันเมื่อปีที่แล้วค่าตัวคาดกันว่าอยู่ที่ประมาณราวสามสิบสามล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมอีกจำนวนหนึ่งโดยเซ็นสัญญาระยะยาวห้าปีหรืออยู่ในถิ่นกุยสันปาร์คไปจนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้นหากมีสโมสรใดที่ต้องการตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ก็จะต้องทุ่มเงินแตะหลักเจ็ดสิบล้านปอนด์โดยก่อนหน้านี้ฟุตบอลอินไซเดอร์เคยรายงานข่าวไปว่าเอเวอร์ตันจะยอมรับการขายโอนาน่าแต่โดยดีหากบทสรุปของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง มีอันต้องตกชั้นพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ปัจจุบันหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกปัจจุบันประจำวันอาทิตย์ไปแล้วและก่อนเกมที่ทางเอเวอร์ตันจะรับมือกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันจันทร์ทอฟฟี่สีน้ำเงินอยู่อันดับที่สิบแปดมีทั้งหมดยี่สิบหกแต้มจากทั้งหมดยี่สิบแปดเกมหากคว้าชัยชนะได้ก็จะแซงขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสามทันทีเลยในขณะนี้ เซอร์ไพรส์สื่อตีบอร์ดบริหารเชลซีกำลังพิจารณาชื่อกุนซือร่วมเมืองนะ โดยการนี้แหกโผทุกสำนักเมื่อทางสื่อสำนักงานข่าวอังกฤษตีข่าวมาโกซิวาผู้ช่วยผู้จัดการทีมฟูแล่มกลายเป็นชื่อล่าสุดที่มาแรงแซงทางโค้งว่าอาจจะมีลุ้นนั่งเก้าอี้กุนซือเชลซีหลังทีมสิงห์บลูเพิ่งเด้งเกรแฮมพอตเตอร์พ้นเก้าอี้ซึ่งเดอะบินเรอร์รายงานข่าวว่ามาโกซิวากลายเป็นชื่อที่อาจจะถูกบอร์ดบริหารเชลซีพิจารณาหลังจากนี้ โดยทางสิงห์ครามเชลซีนะฮะ จัดการปลดเกรแฮมพอตเตอร์พ้นจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยหลังจากกุนซือชาวอังกฤษพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังและล่าสุดนี้ก็แพ้อาร์เซนวิลล่าคาบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยตลอดคืนวันอาทิตย์มีกระแสข่าวนะว่ากุนซือใหญ่แห่งบรัวสแตมฟอร์ดบริดจ์ออกมาอย่างต่อเนื่องโดยหนึ่งในนั้นก็คือทางโยเรนนาเกลมันที่เพิ่งแยกทางกับบาเยิร์นมิวนิกกระนั้นมีการรายงานข่าวนะว่าเดอะมิเรอร์ระบุเลยนะว่าเชลอาซิวาผู้จัดการทีมฟูแล่มอาจจะแซงทางโค้งกลายเป็นคนที่ถูกบอร์ดบริหารเชลซีนำมาพิจารณาโดยกุนซือชาวโปรตุเกสวัย สี่สิบห้า ปีพาฟูแล่มทำผลงานในเวทีพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมและก็มีคนมีคะแนนเหนือเชลซีณตอนนี้ส่งผลสื่อเมืองผู้ดีระบุว่าเชลซีซิวาเนี่ยอาจจะถูกบอร์ดบริหารสิงห์ครามเชลซีนำไปพิจารณาที่ประชุมก็เป็นได้โดยซิวามีประสบการณ์ในการคุมอังกฤษมากมายโดยนอกเหนือจากฟูแล่มแล้วยังเคยทำงานให้กับทางฮักซิตี้วัตฟอร์ดและก็เอเวอร์ตันมาก่อนในครั้งนี้ และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ